สิอยู่เฮ็ดหยัง พ่อก็ต้องขายตัว ถึงชานชาลานะครับผมกรุงเทพอภิวัฒน์ มันมาจอดริมไหนมึง โอ้คนเนียนครับวะ คนหลายครับพี่น้องคนหลาย ก็บ่ลงมาได้เรียน คนหลายแห้ง มาจากเลือกตั้ง อบต เออเหนื่อย ชีวิตคือการเดินทาง
เป็นแท็กซี่ที่ไหน
โอ้ยเมื่อกี้หลบแท็กซี่ เออเราเอาเรียงแท็กซี่เลย อย่ามาเว้าเลย ชิวแห้งแต่เที่ยวก่อนแล้ว ย่างเอาไว้แห้ง
เดี๋ยวกัน
โอ้ย มันจะมาล่อโอนต่างไปเมียมันเนาะมันขับแต่ซาเนาะ โอ้
จับพวกพิษเลย
จำบ่ลืมเลย
เยอะเยอะเลย
แหมขับยี่สิบสามสิบมันขับได้จังไดวะ ทางโล่งๆเรียนยี่สิบสามสิบ เฮ้ย คนหลายครับผมพุ่น ออกมาแตกออกมาแล้ว อยู่ใต้อาคารกรุงเทพอภิวัฒน์สถานีใหญ่แห่งกรุงเทพ เฮ้ย อยู่แล้วออกข้างนอกพุ่นเฮา เออ เดี๋ยวได้นั่งแน่นอนนั่งนอนนั่งนอนแล้ว โต๊ะ หาซื้อน้ำกินก่อนหิวน้ำไหม ฮะ กดเอาน้ำบ่วะ โอ้ยเขากดเอาแล้วเสายังบ่มีเหรียญเว้ย มีเหรียญบ่ โอ้ยบ่มีเหรียญหยอดเว้ย เออสิแตกดอกน้ำ